เราต้องสำเร็จ คือเราซุ่มทำอ่ะทุกคนเราซุ่มทำเราซุ่มแบบกับโรงงานเราเราซุ่มพูดคุยกันมาหลายปีแล้วนะคะเรา คือจนในที่สุดอ่ะ คือเราเร่งไม่ได้ไงทุกคนทุกอย่างอ่ะมันต้องเป็นกระบวนการนะคะนะคะกระบวนการเข้าตรวจสอบกระบวนการวัดแล้วเข้าไปสู่การวัดผลเข้าไปสู่อะไรโอ้โหทุกคนเราสู้กันมาแบบนะถ้าเล่ารายละเอียดพวกคุณจะแบบอึ้งอ่ะเราต่อสู้มาเยอะมาก นะคะทีนี้ ล่าสุดทุกคนหลายคนจะได้ยินคำว่าถ้าเกิดว่าผลิตของที่โรงงานจะต้องได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี คุณจะได้ยินแบบนี้ถูกต้องไหม คุณรู้ไหมว่าโลกอนาคตจะไม่มี จี เอ็ม พี แล้วค่ะ เพราะว่า จี เอ็ม พี เป็นมาตรฐาน เบสิกเป็นมาตรฐานที่โรงงานทุกโรงต้องมีค่ะถ้าไม่มี จี เอ็ม พี มันเหมือนสินค้า ไม่น่า อ่าอย.ก็ขอไม่ได้เอ่อไม่มีแบบมาตรฐานรองรับแบบเพราะฉะนั้น จี เอ็ม พี จะเป็นมาตรฐานที่เบมากๆนะคะแต่เขาก็นิยมเอาไปใส่กันถูกต้องไหมเป็นมาตรฐาน จี เอ็ม พี จี เอ็ม พี เพื่อให้รู้ว่าเพราะคุณมี จี เอ็ม พี ไงคุณถึงมีอย.เพราะคุณมีอย.คุณจึงไปขอฮาลาลเพราะคุณขอฮาลาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ทีนี้ ทุกคนเชื่อไหม ครูกราบใจโรงงานเลย เขาอะต่อสู้กับเราเพื่อต้องการให้เราไประดับโลก นะคะ ตอนนี้ค่ะทุกคน โรงงานที่เราผลิต ได้มาตรฐานสูงสุด ไม่ใช่ จี เอ็ม พี แต่เป็น จี เอช พี เอส ค่ะ เอากรี๊ดค่ะทุกคน ไป search เอาเองนะคะ G H ค่ะค่ะ นะคะ P แล้วก็ S เป็นมาตรฐานสูงกว่ามาตรฐาน จี เอ็ม พี ค่ะทุกคนเป็นมาตรฐานที่ ต้องตรวจโอ้โห ตรวจยิบตรวจย่อยตรวจเซลล์ตรวจ ทุกคนต้องตรวจแบบว่า ไม่สารปนเปื้อนแม้แต่เพียงมิลเดียวกระเปาะเดียวก็ไม่ได้ นะคะ ฝุ่นกระแปะเดียวก็ไม่ได้ เป็นมาตรฐานสูงสุดค่ะดิฉันฟินระดับโลกแล้วตอนนี้สัญลักษณ์นี้ก็เอาไปแปะที่กล่องเรียบร้อยแล้วนะ ได้ ชาชงพลัสรอกันก่อน <laughs> มาขย่มให้ก่อนนะคะ มาขย่มให้ก่อนนะทีนี้ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะทุกคนยังไม่หมดแค่นั้น เรามีเครื่องหมาย ฮา ฮาอะไรพี่อูฮาซับไหมเราได้เครื่องหมายฮา ซับ
เอส เอ ซีพี
นะคะ S เอ้ย H A C C P คือเครื่องหมายฮาซับแล้วก็เครื่องหมายฮาลาลทุกคนจากนี้ต่อไปเครื่องหมายเหล่านี้การันตีการกินคุณไม่ต้องตอบใครเยอะเลยเขาเห็นเครื่องหมายเหล่านี้เขากล้ากินทันทีเพราะเครื่องหมายเหล่านี้เป็นเครื่องหมายการันตีการไประดับโลกค่ะทุกคนเป็นเครื่องหมายการันตีการไประดับโลกเป็นเครื่องหมายคุณอาจจะเคยเห็นในผลิตภัณฑ์บางผลิตภัณฑ์แต่คุณอย่าลืมสมุนไพรได้ยากสุดค่ะนะคะสมุนไพรได้ยากที่สุดแล้วสมุนไพรนะใครที่มีมาตรฐานเหล่านี้ครบทุกคนไปได้ทุกประเทศพูดได้คำเดียวว่าไปได้ทุกประเทศนะคะเราได้เครื่องหมายแบบโอ้โหทุกคนอ่าอะไร Thailand only ไม่ต้องพูดถึงนะคะเราได้แน่ๆอยู่แล้วนะคะที่รูปประเทศไทยนะคะอันนั้นไม่ต้องห่วงนะคะเพราะถ้าเกิดเราได้ถึงขั้นฮาซับฮาลาลเราได้ถึงเครื่องหมายอะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วงค่ะนั่นคือมาตรฐานของเราต้องระดับบนสุดนะคะตอนนี้นะคะดูแล้วเราได้ครบทุกมาตรฐานแล้วนะทุกคนตอนนี้นพเก้าได้ครบทุกมาตรฐานแล้วโอ้อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงค่ะสินค้าตัวอื่นส่งได้ง่ายกว่าอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแชมพูอ่าเซรั่มสบู่ยาสีฟันพวกนี้ส่งได้อยู่แล้วค่ะทุกคนถ้าอะไรที่มันเป็นแบบว่าไม่ได้ดื่มกินนะคะแบบพวกนี้จะขอได้ง่ายกว่านะคะแล้วก็เราเราเราไฟมาจนได้ครบหมดแล้วนะคะแต่ปีนี้เป็นอะไรที่เราภูมิใจทุกคนที่มันสำเร็จนะคะที่มันสำเร็จก้าวต่อไปนพเก้าต้องยิ่งใหญ่อย่างที่ครูบอกนะคะว่าคนทั่วโลกต้องรู้จักนพเก้าค่ะเขาจะต้องกล้ากินกล้าใช้เขาจะต้องแบบเฮ้ยนพเก้าจะต้องติดหูติดหูติดหูเพราะเราทำเพื่อให้คนกินนะคะทุกคนอุ่นใจสบายใจนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นข่าวดีมหาศาลมากสำหรับครู